พี่โก้นะพูดถึงมาดามแป้งถ้าเกิดว่า มาดามแป้งได้นั่งนายกสมาคมฟุตบอลจริงๆเนี่ยคุณนวลพรรณล่ำซำเนี่ย
ใช่
ก็ จะเป็นประโยชน์ต่อวงการฟุตบอลมากเลยนะ
เรียกว่าว่าที่ได้ไหม
ก็ใช้คำว่าว่าที่ได้ไหม
คือปัจจุบันนี้ก็เหมือนแล้วอ่ะพี่
อืม
ปัจจุบันนี้ก็เหมือน
เสียงสนับสนุนเยอะนะใช่ไหมคุณนวลพรรณ
ใช่ปัจจุบันนี้ก็เหมือนแล้วอ่ะ
อ่าอ่าอ่า
เอออย่าง Kings Cup เนี่ยเราก็ไม่ได้เห็นนายกตัวจริงโผล่มานี่ <laughs> ถูกไหม
ก็นายกเขาบอกว่ากุนซือผมไม่
บทบาทก็มาดามแป้ง
เออ
ได้เลือกเออ
นะก็นี่พี่โก้บอกนะครับว่าเรื่องของทีมชาติสโมสรการพัฒนาเยาวชนเนี่ย
ครับ
ก็จะดีขึ้นอย่างไม่ต้องสงสัยเลยนะครับ
ครับ
พี่โก้ก็บอกว่าตัวเองก็พร้อมเป็นกำลังใจให้พี่แป้ง
ค่ะ
นะ
คืออย่างมาดามแป้งเนี่ยนะครับไม่ต้องกลัวว่าไม่รู้เรื่องฟุตบอลนะเขาเข้ามาอยู่ในวงการฟุตบอลไทยเนี่ยจะ10 ปีแล้วนะครับ
นานแล้วนานแล้ว
ตั้งแต่ฟุตบอลหญิงนะ
ใช่ใช่
เริ่มต้นจากการเป็นผู้จัดการทีมฟุตบอลหญิงอย่างน้อยนะครับมาดามแป้งรู้แล้วว่าฟุตบอลหญิงมีปัญหาอย่างไรบ้าง
อืม
ลีกอาชีพอาจจะมีบ้างไม่มีบ้างแล้วแต่งบประมาณ
อืมอืมอืม
ถูกไหมฮะแล้วพอมาเป็น ประธานสโมสรท่าเรือก็จะรู้ปัญหาของสโมสรอีก
ใช่
และปัจจุบันนี้เป็นผู้จัดการทีมชาติไทยชุดใหญ่ก็จะรู้ปัญหาของทีมชาติอีกเรียกได้ว่าตอนนี้ประสบการณ์ในการ
ว่าครบ นะ
ทำฟุตบอลของมาดามแป้งเนี่ยค่อนข้างเยอะนะ
อืม อืม
และที่สำคัญเธอเป็นนักธุรกิจ
อืม
น่าจะดึงเงินจากหลายๆหน่วยงานมาหนุน
อืม
แล้ว
สมาคมได้
ก็คือ
เตรียมผู้สืบทอดที่ประธานการท่าเรือไว้แล้วด้วย
เออ
อืม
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 ก็คือครบองค์อ่ะเพราะว่าทั้ง ทีมชาติสโมสรเนี่ยมาดามแป้งแล้ว
ใช่
ทีมชาติชุดหญิงด้วยถูกไหมก็คือรู้ปัญหาแล้วก็
อืม
เข้าใจ
อย่างถ่องแท้นะ
เข้าใจมันอย่างถ่องแท้นะครับอ่ะเป็นกำลังใจให้พี่โก้เรื่องฮง
เออ
ค่ะ
อัญญาลาย
อืม
ใช่
นะมันหนักหน่อยใช่ไหม
ก่อนหน้านี้ก็ที่ทีมงานของอัญญาลายไงที่ประสบอุบัติเหตุอะ
เออใช่โอ้เป็น
ใช่ไหมแล้ว
อืม
แต่เรื่องนะ
ก็เป็นแบบผู้ช่วยพี่โก้ด้วยพี่โก้ก็
อืมอืม
ใช่
ออกมาแสดงความเสียใจ
เออ
อ่ะ
อืมอืม
นะครับอ่ะโอเคนั่นคือเรื่องของฟุตบอลนะ
ค่ะ
ครับ
ก็ได้ประกาศไฮไลท์หลังจากนี้ก็จะเป็นเรื่องของเอเชียนเกมแล้วล่ะ
อ่ะ
อืม
ใช่ไหม
ผมขออ่านคอมเมนต์นิดนึงได้ไหมพี่กุยเกี่ยวกับ
เป็นไงบ้าง
ฟุตบอลไทยนะ
เออ
ค่ะ
คือเขาบอกว่าเขามีคอมเมนต์หลายคอมเมนต์มากนะ เขาให้ความเห็นว่าสยามแยบน่าจะติดชุดเอเชียนเกม
อ๋อสยามแยบเออนี่ก็
ใช่นะฮะผลงานดีนะฮะให้กับต้นสังกัดแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยการจะดึงนักเตะคนหนึ่งมาติดเอเชียนเกมณเพลานี้มันต้องยินยอมทั้งสองฝ่ายนะ
อืมอืม เออคือมัน
ค่ะ
ทั้งโค้ชด้วยโค้ชทีมชาติก็คือโค้ชหลานะแล้วก็ต้นสังกัดด้วยไม่รู้ว่าต้นสังกัดเขาจะใช้งานหรือเปล่าไงเพราะไทยลีกก็ไม่ได้เว้นวรรคให้
อืม อืม อืมอืม อืม อืม อืมด้วยใช่
อืม
เออนะ
ไหมอืม
มีคนแซวบอกว่าเอาอิชิอิมาช่วยU23ได้ไหมครับ
อ่ะก็หลายคนอยากเห็น ยูชิเออเขานั่ง
มันก็ต้องถามอิชิเขาอยากมาหรือเปล่า
ไม่แน่นะ
<laughs> อิชิยังกินเงินเดือนของบุรีรัมย์นะพี่กุย
เออ
เออเออ
แต่ตอนนี้เขาบทบาทเขาก็
เออ
ทางผอเทคนิคทีมชาติไม่ใช่เหรอใช่ไหม
ค่ะ
ใช่
เออก็อาจจะดูแลชุดนี้มาช่วยก็ได้
แต่ ว่าถ้าสมมติพี่ชี่ว่าถ้ามาช่วยเนี่ยมันก็อาจจะทำให้การทำงานทีมชาติกับมาโน่มันไม่ smooth ไหมเพราะเดี๋ยวทีมชาติมีโปรแกรมหนักรออยู่เลยนะ
อืมอืมอืม
เดี๋ยวไม่มีอุ่นเครื่องไปยุโรปฟุตบอลโลกรอบ
อืม
อ่าอ่ามา
คัดเลือกแล้ว
ใช่
แล้วใช่
งานยากมากๆด้วย
อืม
อืม
ก็อ่ะ เอาเป็นว่า รอลุ้นกันนะครับ
ครับ
ค่ะ
เอ้ยมันอังคารหน้าแล้วนะ
ใช่เดิน
ใช่
อังคารหน้านี้เตะนัดแรกกับบาเลนแล้วนะ
ก็เสาร์นี้เดินทางไง
<laughs> หลังจากนี้
เอาละเอาละเอาละตื่นเต้นละตื่นเต้นละ
ไม่ถึงหนึ่งสัปดาห์ต้องเตะแล้วนะ
เออตื่นเต้นละตื่นเต้นละนะครับ
ทีมชาติไทย
เออเออเออ